สวัสดีค่ะครูเจี๊ยบทศพรเปลี่ยนแปลงค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเจี๊ยบมาเจอกับเด็กๆนะคะ ก็คือมีกิจกรรมจะให้เด็กๆทำนะคะ กิจกรรมสนุกๆในวันนี้ค่ะครูเจี๊ยบมีนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่ามาให้เด็กๆได้ดูนะคะ และให้เด็กๆร่วมทำกิจกรรมกับครูเจี๊ยบค่ะ โดยเมื่อเด็กๆดูนิทานเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆค่ะ วาดภาพตัวละครที่เด็กๆชอบในนิทานค่ะ มาหนึ่งตัว จะเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นกระต่าย จะเป็นเต่า จะเป็นสิงโต ที่อยู่ในตัวละครที่อยู่ในนิทานนะคะ ให้เด็กๆวาดลงมา แล้วอธิบายด้วยค่ะว่าทำไมเด็กๆถึงชอบตัวละครตัวนี้ โดยให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยนักเรียนค่ะ จดคำอธิบายค่ะ ว่าทำไมเด็กๆเนี่ยถึงชอบตัวละครตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นครูเจี๊ยบจะให้เด็กๆไปดูนิทานกันก่อนเลยค่ะ
ในป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายอาศัยอยู่ ทั้งวันเขาได้แต่กระโดดไปมาและชื่นชมตัวเอง เขาชอบพูดคุยว่าตนเองสามารถวิ่งได้เร็วกว่าสัตว์ตัวอื่นๆ
ฉันเป็นสัตว์ที่รวดเร็วที่สุดในป่าแห่งนี้ ใครอยากจะแข่งกับฉันไหมล่ะ
เขาสามารถวิ่งได้เร็วจริงๆด้วยเท้าขนาดใหญ่ของเขา สัตว์ตัวอื่นๆไม่ชอบการโอ้อวดของกระต่าย แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครเอาชนะเขาได้
ใช่แล้ว ฉันชนะอีกแล้ว ทำไมนะเหรอ ก็ฉันเร็วนะสิ
ในทุกที่ที่เจ้ากระต่ายไป เขาจะพูดว่าฉันวิ่งได้เร็วมาก ไม่มีใครแซงฉันได้หรอก คำพูดของเขาเริ่มรบกวนสัตว์ตัวอื่นๆในป่า โอเค เขาอาจจะวิ่งเร็วที่สุดจริงๆ แต่มาพูดจาโอ้อวดแบบนี้ไม่ดีเลย
ต้องมีใครให้บทเรียนกับเขาจะได้ปรับพฤติกรรมบ้าง
คำพูดเหล่านี้ในป่าไปเข้าหูเต่าเข้า เต่าเดินได้ช้ามาก เขาใช้เวลาหนึ่งวันในการไปถึงจุดหมายเดียวกันกับที่กระต่ายสามารถไปได้ภายในเวลาหนึ่งนาที เต่าหวังว่าเขาจะได้พบกระต่ายบ้างในช่วงนี้ เขาไปหาสัตว์ตัวอื่นๆและบอกว่าเขาอยากจะแข่งขันกับกระต่าย
นายอยากแข่งกับเขางั้นเหรอ สัตว์ที่วิ่งได้เร็วที่สุดยังเอาชนะกระต่ายไม่ได้เลย นายจะชนะได้ยังไง เรื่องนั้น เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เต่าไปหากระต่าย
สวัสดีคุณกระต่าย ผมตามหาคุณมานานแล้ว
กระต่ายถามด้วยความสงสัย
แล้วนายตามหาฉันทำไม ผมได้ยินมาว่าคุณเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในป่า คือนั่นเป็นสิ่งที่คุณคิด แต่เพื่อให้แน่ใจ ผมอยากจะแข่งกับคุณ จะได้รู้ว่าใครเร็วกว่ากัน
ทันทีที่เจ้าเต่าพูดจบ เจ้ากระต่ายก็เริ่มหัวเราะเสียงดังลั่น จนสัตว์ตัวอื่นๆได้ยินกันไปทั้งป่า
กับฉันเนี่ยนะ จะวิ่ง จะแข่งวิ่ง ล้อกันเล่นหรือเปล่า นายแซงฉันไม่ได้หรอกกว่านายจะก้าวได้ ฉันก็ไปถึงเส้นชัยแล้ว
ถ้าเราไม่แข่งเราก็ไม่รู้หรอกจริงไหม
ได้เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน พรุ่งนี้เช้าเรามาแข่งกัน
เมื่อเต่าเริ่มเดินจากไป เจ้ากระต่ายก็หัวเราะต่อ
<laughs>
เช้าวันรุ่งขึ้น สัตว์ทั้งหลายมาถึงลู่แข่งวิ่ง พวกเขาเห็นเต่ามารอที่เส้นเริ่มต้น พร้อมออกตัว ด้วยความมั่นใจ เจ้าเต่ายิ้ม
บอกฉันทีเถอะว่านายจะเอาชนะกระต่ายได้ยังไง
ถ้าเขาทั้งหยิ่งยโส และชอบคุยโว อย่างที่พวกนายว่าล่ะก็ การแข่งขันนี้ก็คงจะไม่ยากเลยล่ะ
หลังจากนั้นไม่นาน โดยท่าทางโอหังของเขา กระต่ายก็มาถึงสนามแข่ง พร้อมถือแครอทมาด้วยในมือ
มาแข่งให้จบๆไปเถอะ ฉันยังไม่ได้ทานมื้อเช้าเลย
เมื่อเตรียมตัวขั้นสุดท้ายเรียบร้อย พวกเขาก็เข้าที่
ใครไปถึงเส้นสีแดงที่ปลายป่าก่อนเป็นผู้ชนะ
เมื่อตัวตุ่นให้สัญญาณเริ่ม เจ้ากระต่ายพุ่งตัวออกไปราวกับลูกศร ในขณะที่เจ้าเต่าเริ่มเดินไปอย่างเชื่องช้า โอ้โห กระต่ายหายไปอย่างไร้ร่องรอย สัตว์ต่างๆที่มาดูการแข่งขันก็คิดว่าเจ้าเต่าคงจะแพ้ซะแล้ว หลังจากวิ่งไปสักพัก กระต่ายหยุดและมองไปข้างหลัง แต่เขาไม่เห็นอะไรเลย
สภาพนี้ท่าทางเจ้าเต่าคงจะไปไม่ถึงเส้นชัยคืนนี้ซะแล้ว ฉันนั่งกินแครอทให้หมดก่อนดีกว่า
กระต่ายกินแครอทจนเสร็จ มองไปที่ถนนและเห็นเต่ากำลังมาจากไกลๆ ด้วยรอยยิ้มแสยะ เขายืนขึ้นและเริ่มวิ่งต่อ กระต่ายเกือบไปถึงเส้นชัยแล้ว
ฉันมักจะง่วงหลังมื้อเช้า งั้นฉันจะนั่งใต้ต้นไม้และเงียบสักหน่อยดีกว่า
ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมในชัยชนะ กระต่ายพลอยหลับไป เต่ายังคงเดินต่อไปด้วยความเชื่องช้าอย่างมาก แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเช่นเดียวกัน ในที่สุดเขาก็มาอยู่ข้างกระต่าย เขาเห็นว่ากระต่ายกำลังหลับปุ๋ย เขาจึงเดินต่อไปโดยไม่หยุด สักพักหนึ่ง กระต่ายตื่นขึ้น เมื่อเขามองไปข้างหลัง เขาไม่เห็นเต่าซะแล้ว
มองไม่เห็นเต่าเลย สงสัยเขาคงไม่อยากแข่งแล้ว <laughs> แข่งให้จบๆไปเลยแล้วกัน
ในขณะที่กระต่ายค่อยๆไปยังเส้นชัยอย่างช้าๆ เขาเห็นอะไรเอ่ย เจ้าเต่าได้แซงเขาไปซะแล้ว อันที่จริงเจ้าเต่ากำลังจะถึงเส้นชัยแล้วด้วย กระต่ายใช้พลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ พยายามวิ่งแซงเต่า แต่ทว่าเจ้าเต่าก็เข้าเส้นชัยไปซะแล้ว สัตว์ที่รออยู่ที่เส้นชัยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก พวกเขาโยนเต่าขึ้นไปในอากาศด้วยความตื่นเต้น ในขณะที่เจ้ากระต่ายได้แต่ยืนเศร้าสร้อยอยู่ในมุม เจ้าเต่าผู้ชนะการแข่งขัน เดินไปหากระต่าย
คุณกระต่าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเสมอต้นเสมอปลายในทุกสิ่งที่ทำ การคุยโวโอ้อวดและหลงตัวเองเป็นจุดอ่อน ผมเอาชนะคุณได้ ไม่ใช่เพราะว่าผมเร็วกว่า แต่เป็นเพราะว่าผมฉลาดกว่า และผมตั้งใจในสิ่งที่ทำ
นายพูดถูกตั้งแต่นี้ไป ฉันจะเลิกโอ้อวดความเร็วของฉันกับทุกคน
ฉันควรจะกลับแล้วล่ะ บ้านฉันต้องเดินทางไปอีกไกล
เจ้าเต่ายิ้มและเริ่มออกเดินทาง กระต่ายได้รับบทเรียนที่ดีและรับรู้ถึงความผิดพลาดของตน หลังจากนั้นเป็นต้นมา เขาไม่เคยโอ้อวดและก็ไม่เคยแข่งวิ่งอีกเลย
ค่ะเด็กๆ หลังจากดูนิทานเป็นไงคะ นิทานสนุกไหมเอ่ย สนุกใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ จากการที่เราได้ดูนิทานไปแล้วค่ะ คุณครูก็จะให้เด็กๆทำใบงานเรื่องเล่าจากนิทานค่ะ โดยให้เด็กๆค่ะ เลือกตัวละครที่เด็กๆชอบนะคะ ในนิทานหนึ่งตัวค่ะ จะเป็นตัวกระต่าย เต่า หรือสิงโต หรืออะไรก็ได้ค่ะที่เด็กๆชอบ แล้วให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเขียนคำอธิบายค่ะ ที่นักเรียนเนี่ยทำไมถึงชอบตัวละครเรื่องนี้ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วค่ะ ผู้ปกครองเขียนเสร็จแล้ว ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอค่ะ ส่งมาเล่าให้ครูเจี๊ยบฟังค่ะว่าทำไมเด็กๆถึงชอบตัวละคร ตัวนี้ในนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่านะคะ ค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปในวันอาทิตย์หน้านะคะ ว่าคุณครูเจี๊ยบเนี่ยจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย